นะฮะดูแลตัวเองกันนะครับ
ค่ะ
มาดูเรื่องของภัยธรรมชาติกันบ้างนะครับเอ่อเกิดเหตุน้ำป่านะฮะพัดสะพานขาดเด็กๆนักเรียนตอนนี้เนี่ยโหไปโรงเรียนอย่างยากลำบากเลย
อ๋อ หน้าฝนไงอุ๊ยน้ำท่วม
นะครับ ที่แม่สอดจังหวัดตากคุณผู้ชมนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะฝนตกลงมาอย่างหนัก นี่นะฮะน้ำป่าก็จะสีขุ่นๆแบบนี้เนี่ยนะฮะมันก็เลยกัดเซาะสะพานนะครับเอ่อเชื่อมเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านขุนห้วยแม่ท้อนะครับขาดนักเรียนเนี่ยนะฮะต้องเสี่ยงชีวิตขนอาหารอุปกรณ์การโรงการเรียนอะไรเนี่ยนะครับเออนะเข้าพื้นที่เข้าหมู่บ้านเนี่ยนะฮะก็ต้อง
อื้อฮือ ค่ะจริงๆ
ใช้ความระมัดระวังใช่เนี่ยนะมั่
ใช
นซัดอย่างนี้เลยนะเวลามาเทียนมาแรงนะ
โอ้โฮ
นี่ไปแล้วก็ทิ้งแต่ร่องรอยของความเสียหายเอาไว้สะพานที่เห็นเป็นสะพานคอนกรีตนะครับคุณผู้ชมนะครับถูกน้ำป่าเนี่ยซัดไปนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักหลายชั่วโมงนะครับอยู่บนเขา แล้วน้ำป่าก็ไหลลงมาซัดสะพานขาดนะครับหมู่บ้านเนี่ยนะฮะมีนักเรียนนะครับแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยรวมถึงครูอยู่รวมๆกันเนี่ยประมาณสามร้อยคน ภายหลังจากฝนหยุดแล้วน้ำป่าลดลงแล้วชาวบ้านครูนักเรียนนะครับก็เดินเท้าข้ามลำห้วยไปขนข้าวขนของเนี่ยแหละฮะขนเสบียงต่างๆของสดของแห้งสำรองเอาไว้ก่อนนะครับ
อาดีค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวเอ๊ะวันนี้บ่ายนี้ฝนตกหนักขึ้นมาอีกหรือเปล่าไม่รู้น้ำป่าจะทะลักมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยนะฮะบ้านขุนห้วยแม่ท้อเนี่ยเคยถูกน้ำป่า ซัดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสองปีก่อนนะฮะ ล่าสุดมีประกาศจาก ทางจังหวัดนะครับให้หลายอำเภอตลอดแนวชายแดนของจังหวัดตาก ให้ระมัดระวังฝนตกน้ำป่าทะลักเข้าท่วมในพื้นที่ ภาคส่วนต่างๆตอนนี้ระดมความช่วยเหลือกำลังเร่งสำรวจความเสียหายนะครับพร้อมกับจัดชุดเฝ้าระวังนะฮะเตือนภัยน้ำป่าเออแล้วก็คอยเข้าไปเตือนภัยแก่ชาวบ้านแล้ว
โอ้ ยังยิ้มแย้มกันอยู่ค่ะเด็กๆ
อ่า นะฮะ
ได้ของนะ
เนาะเอออย่างน้อยเนี่ยยังมีกำลังใจยังมีกำลังใจอยู่แต่ก็ระมัดระวังกันนะฮะติดตาม
ค่ะ
จากทางฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาจะคอยเตือนภัยถ้ามีฝนตกมีน้ำป่าอะไรเนี่ยนะฮะต้องระมัดระวัง สังเกตสีน้ำให้กันดีๆเนาะเออนะถ้าน้ำมาขุ่นๆเนี่ยก็ต้องรีบออกห่างจากลำห้วยลำคลองบริเวณนั้นก่อนนะครับผมคนในพื้นที่คงทราบอยู่แล้วล่ะนะฮะ
อืม ค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกง่ายๆนะคะ
ครับ
น้ำที่เซาะมาก็ทำให้ดินอ่อนแล้วล่ะ ต้องระมัดระวังดินสไลด์กันด้วยค่ะ
เออ ครับ